ร้อยเรื่องเมืองล้านนา ตอน ผีลัดดาเเลนด์ เฮี้ยนตี้สุดในเจียงใหม่ กับตำนานผีในจังหวัดเจียงใหม่สุดโด่งดัง ลัดดาเเลนด์ เชื่อเลยว่าหากพูดถึงหนังผีดังๆในเมืองไทยนั้น ลัดดาเเลนด์คือภาพยนตร์สยองขวัญที่ดีอีกเรื่องหนึ่ง ที่ทำให้ความเฮี้ยนจากระดับท้องถิ่นสู่ความเฮี้ยนระดับประเทศ เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ความเฮี้ยนกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา มีจุดเริ่มต้นมาจากสถานที่แห่งหนึ่งในอดีตของจังหวัดเจียงใหม่ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของคนเจียงใหม่ในช่วงปี พ.ศ. สองห้าศูนย์สอง แต่ได้เกิดเหตุการณ์การฆาตกรรมขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความสยอง จนนำไปสู่จุดจบของหมู่บ้านลัดดาเเลนด์ และเป็นตำนานผีที่ว่ากันว่าน่ากลัวที่สุดแห่งหนึ่งเลยทีเดียว ลัดดาเเลนด์เป็นสวนพฤกษศาสตร์ ผสมผสานกับลานแสดงศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดเจียงใหม่ ในราวปี พ.ศ. สองห้าหนึ่งสอง ลัดดาแลนด์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ประกอบด้วยสวนสนุก และการแสดงมหรสพ ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนเลียบคลองชลประทาน ตำบลจ๊างเผือก จังหวัดเจียงใหม่ โดยมีเจ้าของเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่ง และภรรยาที่เป็นนักธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ พื้นที่ของลัดดาแลนด์ได้พัฒนาเป็นอุทยานการท่องเที่ยวขนาดใหญ่ มีการจัดศูนย์แสดงสาธิตศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ทั้งพิพิธภัณฑ์ชาวเขา การทำเครื่องเขิน การแกะสลักไม้ การทอผ้าไหม การแสดงฟ้อนรำต่างๆ มีการให้บริการม้า ช้าง และรถไฟขนาดเล็กให้นั่ง มีค่าบริการประมาณ แปดถึงสิบ บาท ได้รับความนิยมถูกอกถูกใจของเด็กๆและครอบครัวเป็นอย่างมาก ภายในลัดดาแลนด์ยังมีต้นไทรลำต้นขนาดใหญ่ เล่ากันว่าวัยรุ่นสมัยก่อนนั้นจะไปออกเดทกันเพราะมีความเชื่อว่าคู่ไหนได้ไปอธิษฐานขอโชคเรื่องความรักกับต้นไทรหน้าลัดดาแลนด์ คู่นั้นก็จะได้รักกันไปตลอดชีวิต ในส่วนของพื้นที่หมู่บ้านนั้น ล้วนแต่มีครอบครัวฐานะดี มาจับจองซื้ออาศัยอยู่ ซึ่งในสมัยนั้นเรียกได้ว่าคือหมู่บ้านเศรษฐีนั่นเอง แต่ความโด่งดังของลัดดาแลนด์ที่กำลังเป็นที่รู้จัก กลับเกิดเรื่องสลดขึ้นภายในหมู่บ้าน เพราะมีบ้านหลังหนึ่งถูกคนร้ายบุกฆ่ายกครัว ความสยองก็เริ่มขึ้นจากตรงนี้ เพราะหลังจากนั้นมาเมิน คนที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านหลังนี้ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ตึงเสียงหัวเราะ ร้องไห้ และเสียงขอความช่วยเหลือเป็นบางครั้ง และที่แทบจะต้องย้ายหนีออกจากบ้านเลย ก็คือคนแถวนั้นจะได้เห็นครอบครัวของคนที่ตายไปแล้ว บางทีก็ออกมายืนหน้าบ้าน ออกมาหดน้ำต้นไม้ คนที่ผ่านไปผ่านมาต่างหันกันบ่อยมาก ในเวลากลางดึก หรือหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป นานวันเข้ายิ่งหนัก เพราะวิญญาณของคนที่ตายไป เข้ามาหาถึงบ้านเลยก็มี จนคนแถวนั้นอยู่กันบ่ไหว เลยปากันย้ายออกไปเกือบหมด ทำให้แถวนั้นกลายเป็นบ้านร้างเยอะมาก แต่ก็ยังมีบ้านอีก สองถึงสาม หลัง ที่ยังไม่ได้ย้ายหนีไปไหน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือบ้านที่เจ้าของเป็นชาวต่างชาติ อยู่ต่างประเทศ ซึ่งจะกลับมาเที่ยวเฉพาะฤดูหนาว จึงได้จ้างหญิงสาวชาวพม่ามาเฝ้าบ้านไว้ จนวันหนึ่ง ได้มีโจรขึ้นบ้าน และฆ่าหญิงสาวชาวพม่าคนดังกล่าว และเอาศพไปหมกไว้ห้องเก็บของใต้บันได กว่าคนจะมาพบเจอก็ผ่านไปเกือบสองเดือน และที่มาพบได้เพราะบ้านที่ยังเหลืออยู่ใกล้ๆกัน ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากในบ้าน แต่ก็บ่ได้สงสัยอะหยัง เพราะยังหันหญิงสาวคนดังกล่าวมานั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านทุกวัน จนวันหนึ่งทนบ่ไหว เลยบอกว่าให้ทำความสะอาด เพราะอาจจะมีหนูตาย แค่นั้นแหละ หญิงสาวคนดังกล่าวกลับหันหน้ามาแบบเละๆเลย เจ้าตัวจึงได้ไปแจ้งความ และแจ้งให้เจ้าของบ้านทราบ พอเปิดเข้าไปดูภายในบ้าน จึงได้พบศพและนำออกมาแล้ว แต่ภายหลังก็ยังมีคนเห็นหญิงสาวชาวพม่าคนนี้ นั่งอยู่ที่เดิมทุกวัน แต่ถ้านั่งธรรมดาบ่มายุ่งก็คงจะดี บางคนเล่าว่า บางเตื้อก็จะหันหญิงสาวชาวพม่า มายืนมองที่หน้าต่างในเวลากลางคืน เตื้อนี้เปื้อนบ้านที่เหลือคงจะย้ายออกโดยบ่เสียดายบ้านแล้ว และยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับลัดดาแลนด์อีกมากมาย บ่ว่าจะเป็น ผีคู่รักคู่วัยรุ่นที่มาผูกคอตายใต้ต้นไทร วิญญาณตุ๊กตาสัตว์ผีสิงที่ศาลพระภูมิ ศพของหนุ่มขี้ยา ศพคนต๋ายตี้ถูกปล้นและข่มขืน บ้างก็ว่าเป็นเรื่องจริง บ้างก็ว่าเป็นเรื่องแต่ง แต่บ่ว่าจะอย่างใดก็ตาม คำว่าลัดดาแลนด์ ก็จะถูกจดจำว่าเป็นสถานที่ ที่เฮี้ยนที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดเจียงใหม่ ไปเป็นที่เรียบร้อย